Creativity, Originality and Initiative ทักษะจำเป็นที่โลกอนาคต 2025 ต้องการ จากรายงานของ World Economic Forum คาดการณ์ว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า โลกของการทำงานจะต้องเผชิญกับภาวะ Double Disruption ทั้งจากโควิด และจากการใช้ระบบ Automation เข้ามาทดแทนการจ้างคน ผลกระทบนี้ครับอาจทำให้คนทำงานที่มีทักษะไม่ตรงกับความต้องการของตลาด มีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่จะตกงาน โดยจากการสำรวจพบว่ามีคนทำงานกว่า 50%ที่ยังขาดทักษะที่จำเป็นสำหรับปี 2025 ซึ่ง World Economic Forum ครับได้จัดกลุ่มทักษะที่เกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ และการตัดสินใจแก้ปัญหา เป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในอนาคตครับ โดยมีทักษะในกลุ่มนี้ติด Top 10 มากถึง 5 ทักษะ และหนึ่งในนั้นครับคือทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และการริเริ่มสิ่งใหม่ หรือ Creativity, Originality and Initiative ครับ ทักษะนี้ถือว่าเป็นทักษะที่พนักงานทุกคนควรมีไม่ว่าจะทำงานอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม รีบพัฒนาทักษะนี้ซะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ